ประติมากรรมทองเหลืองที่เห็นอยู่นี้คือรูปหล่อเท่าตัวจริงของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์มงคลสุข อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คนที่สอง ซึ่งศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน คณาจารย์และบุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตลอดจนบุคคลทั่วไปที่มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้น และมีพิธีประดิษฐานเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูศักดิ์ลิ่มสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์สกรมงคลสุข บุตรชายของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์คือนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านอินทรีย์เคมีและสมุนไพร เป็นนักบริหารการศึกษาระดับสูงของชาติ เป็นกำลังสำคัญต่อการก่อตั้งมหาวิทยาลัยหลายแห่งของประเทศ หนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้ติดต่อกับคุณหญิงหลงอัฏฐกวีสุนทร จนได้รับการบริจาคที่ดินกว่า หกร้อยเก้าสิบ ไร่ในตำบลคอหงส์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ก่อสร้างเป็นวิทยาเขตหาดใหญ่ ท่านยังเป็นผู้บุกเบิกคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นคณะแรกของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และดำรงตำแหน่งคณบดีคนแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไม่เพียงแต่รากฐานที่ท่านวางให้สงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัย ท่านยังเป็นผู้สร้างโอกาสทางการศึกษาให้นักศึกษาทุกๆระดับ
จริงแล้วผม
ขายะ
มีความภูมิใจและยินดีมากเลยนะครับที่ได้เห็นทางมหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยได้สร้างรูปหล่อขึ้นมานะฮะนี่ผมคิดว่าได้วางรากฐาน
สันติภูมา มังอิทธิกา เต เท
ไฟทั้งสองที่เนี่ย
สันติภูมา
นะฮะว่างานวิจัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นคือผมว่าเป็นสิ่งที่
มังอิทธิกา เตปิตุเม
แยกเราออกจาก
อนุรักขันโต
มหาลัยอื่นๆชัดเจนคือว่านะฮะมีการวางรากฐานให้งานวิจัยคณาจารย์ได้ทำวิจัย
อาโรคะเย นะสุเกนะจา
นะฮะเพื่อเอางานวิจัยเนี่ยมาสอนนักศึกษา
อากาสัทธา
นะฮะและให้มีการดูแลนักศึกษา
จาภูมัฏฐา
เป็นอย่างดีจะจะเป็นระดับปริญญาตรีโทเอกก็ตามมีทุนการศึกษามีอะไรเพื่อให้
เทวานาคา มังอิทธิกา
คนเหล่านี้เนี่ยได้มีโอกาส นะฮะเจริญก้าวหน้าทางวิชาการต่อไปเป็นกำลังของประเทศนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เตปิตุเม อนุรักขันโต
นะครับผม
ในด้านอุปนิสัยส่วนตัว อดีตคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ยังเป็นแบบอย่างให้แก่นักศึกษารุ่นหลังได้เป็นอย่างดี
สมัยท่านเรียนอยู่สมมติว่าปีสองเนี่ย
ชัยมงคล พระนางจันทาเทวี
หน้าร้อนเนี่ยท่านก็จะไปเอาหนังสือปีสามมาดู
เจ้ากรุงพาลี
แล้วก็จะเริ่มฝึกหัดทำข้อสอบต่างๆ
พระภูมิเจ้าที่
แล้วก็เขียนเอาไว้เป็น
พระเจ้าทศราช
รูปเล่มอย่างดีเลยสำหรับ
พระนางสันธารุป
ที่จะเรียนปีต่อไป ถ้าเกิด
ศาสตราจารย์
ขณะนั้นยังไม่มีทุน
ดอกเตอร์สตางค์
ก็ ทำงานวิจัยอะไรเตรียมพร้อมพอมีทุนเข้ามาท่านก็สามารถสอบชิงทุนได้นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่านักศึกษาเนี่ยควรจะทำตัวให้เราพร้อมตลอดเวลา
มงคลสุข และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าเว้ยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง
สำหรับรูปหล่อที่จัดสร้างขึ้นในครั้งนี้ จัดสร้างโดยอาจารย์พลากรพันมณี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มีนายจอมสร้างภูมิพรหมประวัติเป็นสถาปนิก โดยได้แรงบันดาลใจจากท่าทางอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สตางค์ เมื่อครั้งคุมงานก่อสร้างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คุณูปการที่ศาสตราจารย์ดรสตางค์มงคลสุขมีต่อชาวสงขลานครินทร์จึงยิ่งใหญ่และควรค่าแก่การจารึกยกย่องตลอดไป ภานุเทพปานหมีถ่ายภาพ ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน
ตัสสนิเสนนัตตานาโตวนัง